สวัสดีครับพี่ๆน้องๆวันนี้ผมจะพาชมส่องพระ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินนะครับ จังหวัดลพบุรีนะครับ เทพเจ้าแห่งเมืองลพบุรีนะครับ อันนี้เป็นรุ่นชนะจนครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เนื้อเงินลงยางยาแดงนะครับ นี่ครับข้างหลังเป็นท้าวเวสสุวรรณครับ เทพแห่งขุมทรัพย์ อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวไปชมความสวยกันนะครับจะลงกล้องหน่อย โอ้แสงสะท้อนมากเลยนะครับ จะเห็นไหมเนาะนี่ นี่ครับ จะเป็นเอ่อท่านขี่เสือนะครับ หลวงพ่อขี่เสือ หลวงพ่อเพี้ยน เป็นเหรียญที่สวยนะครับ แล้วก็นิยมมากกระแสดีมากครับตอนนี้ ลูกศิษย์ลูกหานี่เก็บกันให้ควักเลยนะครับ เป็นเหรียญที่ประสบการณ์เยอะครับ ครับ สวยน่าใช้ครับ เมตตาค้าขาย เนี่ยครับ หลวงพ่อเพี้ยนวัดเกริ่นกฐินไตรมาส ปีห้าหกนะครับ ข้างหลังท้าวเวสสุวรรณ อันนี้เป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะขาวๆ มีเลข code number นี่ครับ เลข code number คมๆลึกๆ อืม รันเลข code number แล้วก็จะมีโค้ด พอพานเนี่ยครับ อยู่ตรงเล็บเนี่ยครับ อยู่ตรง ใต้มือหลวงพ่อนะครับ สวยนะครับรุ่นนี้ น่าเก็บครับ ไม่จำเป็นต้องเก็บเนื้อเงินนะครับพี่ เนื้อทองแดงก็ หลายหลาย หลายหลายตังอยู่นะครับ ก็หลักพันบาทนะครับ เนื้อทองแดงเริ่มต้น ทองแดงจะเป็นห่วงเชื่อม แล้วก็จะมี เท่าที่ผมรู้นะครับ อันนี้ ผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ จะมีทองแดง แล้วก็เนื้อเงินลงยา เนื้อเงินฝังพลอยนะครับ เนื้อเงินฝังพลอยก็สวยนะครับ เป็นเงินผิวกระจก แล้วก็ฝังพลอยไว้ที่ อ่า ตรงนี้ของหลวงพ่อ นี่ครับ อันนี้เป็นลงยาแดงนิยมครับ สวยครับ เหรียญนี้เก๊ผมยังไม่ค่อยเห็นนะครับ แต่น่าจะมีนะครับ แต่ว่ายังไม่เห็นนะ ยังไม่เจอนะครับ ผมยังส่วนตัวของผมยังไม่เจอนะครับ นี่หน้าหลวงพ่อใบหน้าหลวงพ่อเส้นเกศาคมชัดครับ ส่องให้ดู อืม อืม ดวงตาหลวงพ่อเห็นไหมครับ เห็นเป็นเม็ดเลย สวยนะครับ ยันที่เอ่อ ตัวนี้ก็จะมียันแล้วก็โค้ด ตรงใต้มือนะครับ นี่ครับโค้ดนี่ครับเสือ คมๆเลยครับ มีเล็บ เม็ดตา หนวดเขี้ยวครบๆเลยครับ สวยนะครับ ข้างหลังก็เป็นท้าวเวสสุวรรณนี่ครับ อืม นี่ครับโหย ขนลุกเลยครับ สวย ชัดแจ๋วครับ ตา มือกำไลกระบอง มีเลขโค้ด ตัวหนังสือจะเป็นแท่งเลยครับ ดูง่ายครับรุ่นนี้ เกก็คงไม่คมขนาดนี้ครับ อืม จะมีเส้นนิดหน่อย เส้นวิ่งอยู่ข้างหลัง อืม เหรียญจะมีเส้นหน่อยๆนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ จะมีเส้นขนแมว ที่ยาวหน่อย ทองแดงก็จะเป็นนะครับ จะมีเส้นขนแมวเยอะมาก เส้นสายฝนนะครับ อืม ครับ โอเคครับ วันนี้ พาชมแค่นี้นะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปเราจะไปดูหลวงพ่ออะไรกันครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ